สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เกิดอะไรขึ้น ลูกชายคนโตพล.ต.ท.เรวัชขอลาออกจากราชการตำรวจ ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 มกราคม 69 พล.ต.ท.เรวัช กลิ่นเกษร อดีตผบสปส.และอดีตมือปราบคนดัง เปิดเผยว่า ลูกชายคนโตจบนายร้อยตำรวจ นรต.รุ่น 51 เตรียมทหาร ตตท.รุ่น 35 ตำรวจรุ่นน้อง 1 รุ่น นรต.รุ่น 52 เป็นพล.ต.ท.ส่วนตำรวจรุ่นพี่ 1 รุ่น นรต.รุ่น 50 เป็นพล.ตอ.ไปแล้ว เขาทำบุญมาเมื่ออดีตชาติดี เราก็ยินดีกับทุกคนด้วย เขาบอกกับผมว่า พอได้เป็นพลตำรวจตรี จะขออนุญาตลาออกจากราชการตำรวจ เบื่อหน่ายสังคมตำรวจ ทะเลาะเบาะแว้ง ผมก็บอกได้เลยลูก ตามสบาย อะไรที่มันสบายใจหนูทำไปเถอะ ที่จริงเขาจะขอลาออกเลย ผมบอกเดี๋ยวรอสัก 2 ปี หนูเป็นพลตำรวจตรีก่อนสิ แล้วหนูจะลาออกพ่อไม่ว่า เขาก็เลยบอกได้ครับ อนาคตมันไม่แน่ไม่นอน เอาแค่สุขภาพร่างกายแข็งแรงพอแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ